แต่ละมื้อเจ้าเฮ็ดหยังแหน่ครูเดช
อืม
เมื่อบ้านเจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้ยเฮ็ดกูยางครับ
บ่
ออกจากนี่ก็หกโมงหกโมงทุ่มหนึงแล้วไม่ออกจากนี่หกโมง
ชีวิตเจ้า
เฮ้
ชีวิตกิจวัตรประจำวันเจ้า
เออชีวิตประจำวันก็กลับเมื่อก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ลงไปหาควายอยู่ทงประมาณสองทุ่ม
เอา
เอาขี้ปาล์มให้ควายกินกับงัว
ควายหยัง ควายหยังเลี้ยงตอนกลางคืน
เรียกควายเลี้ยงควาย
นี่สิเลี้ยงตอนกลางคืนพอสองทุ่มสามทุ่ม
มาเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนซักเสื้อผ้าสามทุ่ม
เอา
นอนสี่ทุ่ม
เอามีคนดูแลพ่อแม่แล้วยังสิ นอนดึก
เสื้อผ้าเจ้าของเสื้อผ้าเล็กน้อยนะไปอยู่นำสองคนพุ่นเนาะ
อืม แต่ว่าสบายได้ว่าได้ดูแลพ่อแม่
บัดนี้ก็ยามมื้อเช้าก็ตื่นตีสี่
อืม
นึ่งข้าวล้างถ้วย
อืม
หกโมงแล้วเบิ่งควายเบิ่งงัวว่ามันของมันหยังบ่ อืม
แล้วก็มาโรงเรียน
อ่ามามาก็หกโมงครึ่งก็มาอาบน้ำ กินข้าวก็มาโรงเรียน
อืม
ยามมื้อแลงก็สอนเต็มที่เฮ็ดเวียกโรงเรียนตั้งแต่เวียกพันโรงเฮ็ดเวียก ครู
อืม
ตัดหญ้าตัดคาตัดต้นไม้ต้นตอก เก็บขยะขยะซอยแม่บ้าน ยาม มื้อแลงก็สามโมงครึ่งก็ เตรียมอุปกรณ์ถ่ายเด็กน้อยว่าเด็กน้อยเรียนใน
อืม
after school ผมก็เตรียมอุปกรณ์ให้เด็กน้อยเตรียมซ้อม
เฮ็ดจั่งซี้ซุมื้อ
เฮ็ดกูมือบ่ได้เศร้าจักเทื่อ
เออ
ตายว่าสิได้เศร้ากัน <laughs> เออ
เออ ชีวิตของหัวหน้าศูนย์ฝึก
อืม
ฟุตบอล โรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง แต่ละวันทำอะไรบ้าง
เสาร์อาทิตย์ก็
ซุมื้อแต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดหยัง แม่นบ่
อืม
กลับบ้านค่ำซุมื้อ
อืม
ครูเดชครับคนดัง
อืม คนดัง